สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของ สูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากแม่สูตรของเรานะครับ ก็จะ แม่สูตรของเราก็ ทำมาถึงงวด นะครับยี่สิบสองนะครับ เป็นสูตรล่างนะครับสูตรล่างเพราะว่า เดิมของเราทำแต่สูตรบนนะครับเรามาทำสูตรล่างนะครับ งวดที่ ยี่สิบสองนะครับงวดที่ผ่านมาก็มาที่สามนะครับเลขเด่นของเรานะครับ เลขเด่นของเราครับมาที่สามครับ ที่เราทำไว้นะครับงวดที่แล้ว ที่หนึ่งเดือนเก้านะครับมาที่สามหนึ่งนะครับ แต้มเด่นเราก็เข้านะครับที่สามหนึ่งแต้มสี่นะครับแต้ม แต่ว่า เราสรุปที่สองแต้มนี้นะครับ มาครบสองตัวล่างเราก็มานะครับที่สามหนึ่งหรือหนึ่งสามตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สรุปให้ที่ ตัวเด่นประมาณนี้ มันมาที่ตัวรองนะครับมาที่ตัวรองนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้เราก็ ทำมาเราทำตัวเด่นให้เรียบร้อยนะครับตัวเด่นได้ ตัวนี้มานะครับ ได้ตัวเด่นมาเราก็มาลง ในแบบของเรานะครับ คลิปก่อนเราก็ลง ชุดเต็มให้แล้วครับ ตัวเด่นแล้วก็นำมาทำชุดเต็มนะครับ คลิปนี้ก็จะ มาตัดด้วยแต้มนะครับตัดได้ด้วยแต้มสองตัวล่างนะครับ ตัดด้วยแต้มสองตัวล่างนะครับ ว่าจะมีแต้มไหนบ้างนะครับ แต้ม สอง ตัวล่าง นะครับ แต้มสองตัวล่างเราเราเรามาดูแม่สูตรของเรากันครับ สูตรครบสองตัวล่าง แต้มสองตัวล่างนะครับ ก็จะมีแม่สูตรอย่างนี้นะครับ ได้ตัวไหนก็บวกมาตัวที่ ตัวสุดท้ายก็จะบวกสองนะครับ เดี๋ยวสามตัวหน้า สามตัวหน้า บวกกันลบหนึ่งนะครับ สามตัวหน้าบวกกันลบหนึ่งมาดูตัวนี้ สามตัวหน้าบวกกันลบหนึ่งนะครับ บวก ได้สิบเอ็ดลบหนึ่งก็เหลือศูนย์นะครับ เหลือศูนย์แล้วก็มาดูที่ หลักศูนย์ของเรานะครับก็จะได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวสุดท้ายบวกที่สองก็จะได้แปด นะครับ ก็จะได้แปดนะครับ เราก็จะมาลงตรงนี้นะครับ ก็ แต้มศูนย์แต้มหนึ่ง แต้มสอง แต้มสาม แต้มสี่แต้มห้า แต้มหก ตัวสุดท้าย บวกสองก็เป็นแต้ม แปด นะครับ คราวนี้เราก็จะมาตัดนะครับ ดึงจากพวกนี้มามีตัวไหนบ้างอยู่ในแต้มศูนย์นะครับ มาดูกันครับ แต้มศูนย์ก็จะมีนะครับ ไล่จากตรงนี้ก็ได้ครับ ห้าอะไรได้ศูนย์ก็จะเป็น ห้าห้านะครับ แล้วก็ หกอะไรได้ศูนย์ก็จะเป็น หกสี่นะครับเจ็ดอะไรได้ศูนย์ก็จะเป็นเจ็ด สามนะครับ แล้วก็สามอะไรได้ศูนย์ก็เป็นสามเจ็ดสี่อะไรได้ศูนย์ก็เป็นสี่หก หกสี่ ต่อไปสอง สองอะไรได้ศูนย์ก็จะเป็น สองแปดอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับแต้มหนึ่งครับ ห้าอะไรได้หนึ่งก็ห้าหก หกอะไรได้หนึ่งก็หกห้านะครับตัวเดียวกันนะครับแต้มหนึ่ง เจ็ดก็เป็นเจ็ด สี่นะครับ สามก็เป็น สามแปด สี่ก็เป็นสี่เจ็ด สองก็เป็น สองหนึ่งได้สามไม่ไม่ใช่ สองเก้าครับ เลขเก้า สองเก้า เหลือแต้มหนึ่งนะครับ ต่อไปแต้มสองครับ แต้มสองห้าอะไรได้สองก็จะเป็นห้าเจ็ด หกอะไรได้สองก็จะเป็น หกหก สามอะไรได้สองก็จะเป็นสาม เก้า ต่อไปสี่อะไรได้สองก็จะเป็น สี่แปด สองอะไรได้สองก็จะเป็น สองศูนย์นะครับ ต่อไปแต้มสามครับ ห้าอะไรได้สามก็จะเป็นห้าแปด หกอะไรได้สามก็จะเป็นหกเจ็ด เจ็ดอะไรสามก็เป็นเจ็ดหกสามอะไรได้สามก็จะเป็นสาม ศูนย์ แล้วก็ สี่ได้สามก็จะเป็นสี่เก้า สอง หนึ่งได้สามนะครับ แต้มสี่มีอะไรบ้างครับ ห้าเก้าก็จะได้แต้มสี่ หก แปดก็จะได้แต้มสี่ เจ็ด เจ็ด ก็จะได้แต้มสี่ สาม หนึ่งก็จะได้แต้มสี่ สี่ศูนย์ก็จะได้แต้มสี่ แล้วก็ สองสองก็จะได้แต้มสี่ นะครับ ต่อไปแต้มห้าครับ ก็จะเป็นห้าศูนย์นะครับได้แต้มห้า ก็จะเป็นหกเก้าได้แต้มห้าครับ ก็เป็น เจ็ด แปดนะครับได้แต้มห้า แล้วก็จะเป็นสาม สองได้แต้มห้า แล้วก็จะเป็นสี่ หนึ่งได้แต้มห้า สองก็จะเป็นสองสามนะครับ ต่อไปแต้มหกครับ ก็จะเป็นห้าหนึ่งนะครับแต้มหก แล้วก็จะเป็นหกศูนย์นะครับแต้มหก เจ็ดอะไรได้หกก็เจนจะเป็นเจ็ด เก้านะครับ เก้าแล้วก็สามอะไรได้หกก็จะเป็น สามสามนะครับได้หก สี่ก็จะเป็น สี่สองครับแต้มหก สองก็สองสี่นะครับ แต้มแปดแต้มสุดท้ายนะครับ ห้าอะไรได้แปดก็จะเป็นห้าสาม หกอะไรได้แปดก็จะเป็นหกสอง เจ็ดอะไรได้แปดก็จะเป็นเจ็ดหนึ่ง สามอะไรได้แปดก็จะสามห้า สี่อะไรได้แปดก็จะเป็น สี่สี่ นะครับแล้วก็ สองอะไรได้แปดก็จะเป็นสองหกโอเคนะครับ เราก็จะได้ คัดแต้มออกมาแล้วนะครับ แต้มทั้งแปด ตัวนะครับ แล้วก็คัดออกมา ครบนะครับคัดจากมานี่มาครบเรียบร้อยนะครับ ตามที่ ตามที่เราทำมานะครับก็จะได้ เราก็จะ ไปคัดด้วย ครบสองตัวล่างนะครับคัดคัดด้วยตัวครบสองตัวล่างแล้วก็แต้มเด่นนะครับ เอาสูตรอื่นมาตัดแต้มเด่นนะครับ ก็จะได้เหมือนอย่างงวดที่แล้วนะครับ เราก็จะไปหาแต้มเด่นมานะครับงวดที่แล้วเราแต้มเด่นเรามีห้าตัวนะครับ แต่เราเป็นเน้น ห้ากับเจ็ดนะครับ งวดที่แล้วแต้มเด่นเราได้ห้าตัวนะครับมาที่แต้มสี่นะครับสามหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็มาให้เรานะครับ มาครบสองตัวล่างนะครับ ก็ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมก็ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราก็จะ มาดู สูตรคำนวณตัวเลขไปด้วยกันนะครับ เพื่อนำไปพิจารณาก่อนนำไปซื้อลอตเตอรี่นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ คลิปหน้าก็จะ มา ตามสูตรครบสองตัวล่างนะครับครบสองตัวล่างแล้วก็จะ ได้สรุปกัน คลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมากด ติดตามให้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุข และโชคดีกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ